รู้ว่าสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Cookie Run Kingdom นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการผ่านด่าน 8-30 นะครับ โดยไม่ใช้คุกกี้รสทัดทิมกับ ชะเอมนะครับ โอเค เอาแป๊บหนึ่ง ก็ ตัวที่ใช้ก็จะมีอยู่ 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็สมบัติจะมีตามนี้ พลังต่อสู้ก็ 120,000แล้ว ช่วงแรกก็จะเปิดออโต้ก็ได้นะครับ แต่ว่าหลังช่วงเจอบอสก็ต้องเล่นตัวเอง แต่นี่จะไม่เปิดออโต้เลย เล่นตั้งแต่แรกเลย โอ้เกือบตาย โอเค เจอบอสละ กิลรัวๆเลย กิลไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีอะไรหยุด บอสใกล้ตายแล้ว โอเค เรียบร้อย เหลือ 13 วิ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับทีมผมก็ค่าพลัง 120,000 แนะนำว่ามีแสนขึ้นจะดีกว่า ถ้าค่าพลังใครต่ำกว่า 100,000 ก็ต้องหาตัวใหม่มาแทนอย่างพวกทัดทิมกับชะเอมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ